สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ 7 เดือนมิถุนายน 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีฟุตบอลเตะกันหลายคู่ครับ มีลีกไหนที่เตะกันบ้างเราไปดูกันครับ มีฟุตบอลนัดชิงถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ เป็นฟิออเรนติน่าครับจะเจอกับเวสต์แฮม มีฟุตบอลลีกฟินแลนด์ครับมีเตะกันทั้งหมด 5 คู่ ลีกตุรกีครับมีเตะกัน 4 คู่ ลีกรัสเซียครับมีเตะกัน 2 คู่ แล้วก็มีฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ เป็นเม็กซิโกครับจะเจอกับกัวเตมาลา วันนี้ครับผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆ 1 คู่ คงเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับ ก็ต้องเป็นคู่ชิงถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ระหว่างฟิออเรนติน่าจะเจอกับเวสต์แฮม จะเตะกันเวลาประมาณ 02.00 นตรงตามเวลาบ้านเรานะครับผม ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีมกันก่อน ฟิออเรนติน่าครับ จบอันดับที่ 8 ในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด 38 นัด ชนะไป 15 เสมอไป 11 แพ้ไป 12 ได้ 53 ครับ เสียไป 43 ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยจบอันดับที่ 14 ในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด 38 นัด ชนะไป 11 เสมอ 7 แพ้ไป 20 ได้ 42 ครับ เสียไป 55 ทั้ง 2 ทีมเนี่ยยังไม่เคยเจอกันในฟุตบอลถ้วยยุโรปเลยนะครับผม มาดูผลงานส่วนตัวของฟิออเรนติน่ากันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 5 ครับ เสมอ 2 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนซัสซูโอโลครับ เอาชนะซัสซูโอโลไป 3-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเอาชนะโรม่าไป 2-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เจ๊าไป 1 เสียไป 4 มาดูผลงานในถ้วยใบนี้กันบ้างครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 ครับ แพ้ไป 2 ยังไม่เสมอใครเลยนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนบาเซิลครับ เอาชนะบาเซิลมาได้ 2-1 สกอร์รวม 2 นัดเนี่ยเสมอกัน 3-3 ครับ ต่อเวลาพิเศษเป็นฟิออเรนติน่าครับที่ได้ประตูชัยครับ สกอร์รวมเป็น 4-3 ทะลุเข้ารอบชิงนะครับ อัตราการทำเงิน 5 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เสียไป 2 มาดูผลงานส่วนตัวของเวสต์แฮมกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 5 ครับ แพ้ไป 5 ยังไม่เสมอใครเลยนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนเลสเตอร์แพ้กับเลสเตอร์ไป 2-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเอาชนะลีดไป 3-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เสียไป 5 เรามาดูผลงานในถ้วยใบนี้กันบ้างครับ 6 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 5 ครับ เสมอไป 1 ยังไม่แพ้ใครเลยครับ นัดล่าสุดไปเยือนเอแซอักมาครับ เอาชนะมาได้ 1-0 ครับ สกอร์รวม 2 นัดเป็นเวสต์แฮมครับ ชนะเอแซอักมาไป 3-1 ครับ ทะลุเข้ารอบชิง อัตราการทำเงิน 6 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เสียไป 1 ครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งฟิออเรนติน่าเนี่ยใช้ประตูเป็น เทอรัสซิอาโน่นะครับผมกองหลังมีมาติเนสครับยืนคู่กับมิเลนโควิดครับแบ็กซ้ายเป็นบิรากิครับแบ็กขวาเป็นโดโดกองกลางมีเมนดาโกราครับยืนคู่กับอัมราบัต กองกลางตัวรุกใช้เป็นโบนาเวนตูรานะครับผมตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นอีโกเน่ตัวรุกฝั่งขวาเป็นกอนซาเลสครับและมีหน้าเป้าเป็นคราบัน มาดูทางฝั่งเวสต์แฮมกันบ้างครับใช้ประตูเป็นอาเลโอลาครับกองหลังมีเคิร์ซูมาครับยืนคู่กับเอเกตครับ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นเคสเวลครับแบ็กขวาเป็นเคเรอร์ กองกลางมีไรท์ครับยืนคู่กับชูเซก กองกลางตัวรุกใช้เป็นปาเกต้าครับตัวรุกฝั่งซ้ายเป็น เบนรามาครับตัวรุกฝั่งขวาเป็นจารอดโบเวนครับและมีหน้าเป้าเป็นมิคาเอลอันโตนิโอนะครับผม มาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง2ทีมกันบ้างครับ ฝั่งฟิออเรนติน่าเนี่ยมีซีริกูครับส่วนกอนซาเลสเนี่ยต้องรอเช็คฟิตอีกทีนะครับว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า ส่วนฝั่งเวสต์แฮมมีสกามาก้านะครับอยู่คนเดียวนะครับที่เจ็บอยู่ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้ที่เปิดกันบ้างครับราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นราคาปปลบ 0.5 ครับ ตอนนี้เป็นราคาเสมอไหนเสมอกันแล้วนะครับผม มาดู 10 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าครับราคาเสมอมีอยู่ 3 นัดนะครับผมนัดนี้เสมอกับโตริโน่ไป 1-1 ครับ นัดนี้ก็เสมอเอาชนะโรม่าไป 2-1 ครับแล้วก็นัดล่าสุดครับชนะซาสุโอโลไป 3-1 ครับ ราคาเสมอ 3 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าเนี่ยชนะไป 2 ครับเสมอไป 1 ครับ มาดู 10 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมครับราคาเสมอมีอยู่ 2 นัดนะครับผม นัดนี้ครับชนะบอร์นมัธไป 4-0 ครับ นัดนี้แพ้กับคริสตัลพาเลซไป 4-3 ครับ ราคาเสมอมีอยู่ 2 นัดนะครับผมชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 ครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่ง2ลูกควบนะครับผมตอนนี้ก็ยัง2ลูกควบ10 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าเนี่ยสูงไปถึง 7 นัดเลยนะครับผมต่ำไป 3 ถือว่าสูงอยู่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ย สูงไป 6 ครับต่ำไป 4 ครับก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผม ราคาปปลบ 0.5 เนี่ย 5 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าทำเงินไปได้ 3 นัดครับเสียไป2 ครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยทำเงินไปได้ 2 ครับเสียไป 3 ส่วนสกอร์สูง 2 ลูกควบ 5 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าเนี่ยสูงไป 3 นัดครับต่ำไป 2 ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยสูงไป 2 ครับต่ำไป 3 ดูจากสถิติแล้วก็ ผลงานของทั้ง 2 ทีมเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผมนัดชิงปีนี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับ เพราะว่าทั้ง2ทีมห่างแชมป์ยุโรปมานานด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผม ผมมองว่าน่าจะสู้กันได้สนุกและสูสีครับ ทั้ง2ทีมเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องเกมรับนะครับผม แต่ถ้าพูดถึงประสบการณ์ในฟุตบอลถ้วยยุโรปเนี่ย ฝั่งฟิออเรนติน่าดูจะมีประสบการณ์มากกว่าเวสต์แฮมอยู่พอสมควรเลยนะครับ คู่นี้อำพลคนดูบอลขอฟันธงเลือกไปที่ฟิออเรนติน่าครับน่าลุ้นครับ และไปสกอร์สูง กับราคาที่เปิดมาเสมอไหนเสมอกันเนี่ยผมคาดว่าฟิออเรนติน่าคงจะใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาครับเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ครับ ทั้ง 2 ทีมนัดนี้เล่นเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงแล้วครับ น่าจะเปิดหน้าแลกกันจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับผม ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือว่าบอลสเต็ปคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ